ราคาผักวันนี้เช็คราคาผักสำรวจราคาผักอัปเดตราคาผักวันนี้วันที่19พฤศจิกายนสองพร้อยราคานี้เป็นราคาตลาด4มุมเมืองนะครับกวางตุ้งใบวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งดอกวันนี้20บาทต่อ kg. กิโลกรัมกะลัมปลีขาวแตงทนวันนี้25บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีมว่วงวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำดอกวันนี้26บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำปลีเขียววันนี้14บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำปลีหัวใจวันนี้16บาทาต่อกิโลกรัมคะน้าต้นวันนี้52บาทต่อกิโลกรัมคะน้ายอดวันนี้54บาทต่อกิโลกรัมคะน้าฮ่องกงวันนี้ร้0บบาทต่อกิโลกรัมผักกาดขาวลยุย วันนี้15บาทตอ่อกิโลกรัมผักกาดเขียวปลีวันนี้13บาทต่อกิโลกรัมผักกาดหอมวันนี้15บาทต่อกิโลกรัมผักกาดแก้ววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมผักกาดส้อยวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีนวันนี้30บาทต่อก right ิโลกรัมผักบุ้งไทยวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งนาวันนี้30บาทต่อกิโลกรัม <prepare> ผักขึ้นช่ายวันนี้1้0บาทต่อกิโลกรัมขึ้นช่ายฝรั่งวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมวัน <ructure> น <fruit> ี้60บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมญี่ปุ่นวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมผักชีไทยวันนี้1้อบาทต่อกิโลกรัมผักชีลาววันนี้120บาทต่อกิโลกรัมผักชีฝรั่งวันนี้40บาทต่อกิโลกรัม รากผักชีวันนี้250บาทต่อกิโลกรัมใบสะระแหน่วันนี้120บาทต่อกิโลกรัมใบกะเพราวันน <s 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 umen> <s umen> <s ี้50บาทต่อกิโลกรัมใบโหระพาวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมใบแมงลักวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมใบกุยช่ายเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมใบกุยช่ายขาววันนี้150บบาทต่อกิโลกรัมดอกกุยช่ายเขียว วันนี้50บาทต่อกิโลกรัมดอกหอมวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมใบมะกรูดวันนี้45บาทต่อกิโลกรัมใบชะพลูวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมต้นตะไคร้วันนี้20บาทต่อกิโลกรัมกระชายซอยวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมกระชายหัววันนี้ห้าบาทต่อกิโลกรัมคาอ่อนวันนี้48บาทต่อกิโลกรัมคาแก่ วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมขิงซอยวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมขิงแก่วันนี้ร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัมขิงอ่อนวันนี้32บาทต่อกิโลกรัมพริกสวนหอมวันนี้ร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมพริกกระเลียงวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาแดงวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกซุเปอร์ฮอตเขียว วันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกซุเปอร์ฮอตแดงวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกชี้ฟ้าเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกชี้ฟ้าแดงวันนี้55บาทต่อกิโลกรัมพริกยำขาววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกหยวกวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเขียววันนี้85บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานแดงวันนี้55บาบาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเหลือง วันนี้120บาทต่อกิโลกรัมพริกไทยอ่อนวันนี้1้0บาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาววันนี้45บาทต่อกิโลกรัมถั่วพูวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเตาวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเตาหวานวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมลูกน้ำเต้าวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมบวบงูวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมถั่วหอม วันนี้24บาทต่อกิโลกรัมบวบเหลี่ยมวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมกระเจี๊ยบเขียววันนี้28บาทต่อกิโลกรัมชะอมวันนี้25บาทต่อกรมดอกแคร์วันนี้60บาทต่อกิโลกรัมฟักอ่อนวันนี้8บาทต่อกิโลกรัมฟักแก่วันนี้12บาทต่อกิโลกรัมมะราขีนกวันนี้28บาทต่อกิโลกรัมมะระจีนวันนี้24บบาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้ววันนี้70บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงไม่เด็ดขั้ววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมะ K, มะเขือม่วงวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมมะเขือยาววันนี้32บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลายวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลิงวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมมะเขือสด่งวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมมะเขือไข่เต่าวันนี้30บบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงวันนี้44บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศราชินีวันนี้150บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศสีดาวันนี้46บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศเนื้อวันนี้65บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปาะวันนี้26บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเหลืองวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะละกอดิบวันนี้14บาทต่อกิโลกรัมมะละกอฮอนแลนด์วันนี้20บบาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลางวันนี้2 4บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาอ่อนวันนี้24บาทต่กอกิโลกรัมแตงร้านวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมแตงไทยอ่อนวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมแตงโมอ่อนวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้34บาทต่อกิโลกรัมผักกระเฉดมัดใหญ่วันนี้280บาทต่อมัดผักสลิดวันนี้200บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้านวันนี้150หบาทต่อกิโลกร,รมัมผักหวานป่าวันนี้100บาทต่อกิโลกร,รมัมผักปรงวันนี้7บาทต่อกิโลกรมัมสายบัวลอกวันนี้18บาทต่อกิโลกร,รมัมนอมไม้ฝรั่งเขียววันนี้ร8 0บาทต่อกิโลกร,รมัมหัวไชเทา้าวันนี้16บาทต่อกิโลกร,รมัมหอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้90บาทต่อกิโลกร,รมัมกระเทียมไทยมัดจุกวันนี้ร้อยบาทต่อกิโลกรัมแค่รทไทย นนวันนี้22บาทต่อกิโลกรัมหอมหัวใหญ่ไทยวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะนาวเบอร์เล็กวันนี้2บาท30สตางต่อลูกมะนาวเบอร์กลางวันนี้3บาท30สตางต่อลูกมะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้4บาท10ตางต่อลูกเห็ดกระด้างวันนี้200บาทต่อกิโลกรัมเห็ดขอนขาววันนี้ร30บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางรมหลวง วันนี้55บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้1้0บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้ร30บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหอมสดวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูดำแห้งวันนี้1้5บาทต่อกิโลกรัมเห็ดเข็มทองวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะกรูดเบอร์เล็กวันนี้26บบาทต่อกิโลกรัมมะกรูดเบอร์ใหญ่ วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมต่อไปเป็นราคาพืชไร่ฟักทองเกษตรทองอัมพายเบอร์ใหญ่วันนี้1 7บเจถึงยีบาทต่อกิโลกรัมฟักทองเกษตรสีเมืองเบอร์ใหญ่วันนี้2 0่สบถึงยีบาทต่อกิโลกรัมฟักทองเกษตรลายเบอร์ใหญ่วันนี้1 7บเถึงยีบาทต่อกิโลกรัมฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่วันนี้2 0่สบถึงยีบาทต่อกิโลกรัมฟักทองเกษตรศีลาทองเบอร์ใหญ่ วันนี้20ถึง25บาทต่อกิโลกรัมฟักทองคระขนาดวันนี้10ถึง20บาทต่อกิโลกรัมข้าวโพดหวานไม่ปอกเปลือกเบอร์ใหญ่วันนี้12ถึง13บาทต่อกิโลกรัมข้าวโพดหวานปอกเปลือกเบอร์ใหญ่วันนี้120ถึง240บาทต่อกิโลกรัมข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่วันนี้16ถึง18บาทต่อกิโลกรัมจบการรายงานสรุปราคาผัก จากตละกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นำกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ